Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยูจิโอะมารอไปนิมนต์พระใส่บาตรแล้วนะครับ เช้านี้นะครับเริ่มต้นกันที่วัดไซมาใต้นะครับมาดูแสงแรกยามเช้ากันนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับจากวัดไซมาใต้แล้วก็มุ่งหน้าสู่วัดไซมาเหนือนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ
นิมนต์ครับ
สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับและเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเชิญครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุครับ ครับ ท่านครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ
ครับก็สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับนิมนต์พระใส่บาตรวัดไซม้าเหนือสองรูปนะครับจากนั้นปั่นจักรยานนะฮะทะลุจากวัดไซม้าเหนือนะครับเลาะแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าสู่วัดไซม้าใต้นะครับ เดี๋ยวไปนิมนต์พระใส่บาตรเพิ่มอีกสามรูปนะครับเพราะว่าเตรียมไว้ห้าชุดนะครับ นะฮะก็ ดูกันเป็นเพลินนะครับ นะครับนิมนต์ครับ สองรูป รูปครับเอานี่ครับ ครับ ครับ
เอามา มาลง
ครับ
เร็ว
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพ
เอสนิจังวุ โนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
ลัง
ครับครับครับ
มันยินเสียง
ลงเลยลงเลย
มามามา
ลงเลยเหรอ่ะ <laughs> โอเคครับ อนุโมทนาด้วยครับพี่นันอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่นันซิ่งแล้วสายแรก ปล่อยตัวครับ
อยากไปด้วย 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 อะไรนะ นิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ครับ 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 สามรูป ตาม สวัสดีครับ คนสวยครับ สาธุครับวันนี้ อนุโมทนาบุญครับ สาธุ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุครับ
อนุโมทนาบุญกับป้านิ่มป้าจุ๋มด้วยนะครับ
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับ สาธุครับ ครับ สาธุครับ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ชาย สวัสดีครับคุณย่า
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อนุโมทนาบุญครับคุณย่า
จ้า ด้วยกันด้วยกันบุญอ่ะสาธุ
พระน่าจะใส่รองเท้าบ้างนะมันเจ็บอ่ะหินนะเนี่ย หินมันเจ็บอ่ะ อืม สวัสดีครับคุณแม่ แข็งแรงแรงครับ
ครับแต่แบบนี้ลูกอืมเจ็บ จ้า สาธุ จ้าแต่บุญด้วยกัน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ใช่
กลับไปด้วยนะกลับโต๊ะด้วย
เออจับ
นี่บลึบเลยนะหมดมิดขา แข็งแรงแรงครับพี่
ไม่รู้
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อเมซอนต้องเข้าแล้วล่ะ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ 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 เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะครับบรรยากาศยามเช้าครับ ฝนไม่ตกครับ <laughs> ทิ้งช่วงครับ เราไข่ ทำหน้าหมาเหงาดิ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อันนี้ทดสอบเลนส์เฉยๆนะครับ เลนส์มือถือผมมีทั้งหมด หก ตัวครับ แต่อันนี้ลองถ่าย ห้า เลนส์ก่อนนะครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ